หาแม่จ๋าครับ
จ๋าครับหาป้าจ๋าครับหาแม่จ๋าครับ
แม่จ๋าทำงานอยู่นะครับ
หาแม่จ๋าแม่จ๋าหาแม่จ๋า
ครับ
หาแม่จ๋าหาแม่จ๋า
โอ้โหเดี๋ยวแม่จ๋ามานะครับคนเก่งนะ
หาแม่จ๋านะป้าคิดจะพาไปหาแม่จ๋า
จ๋าหาแม่จ๋า
อืมเนี่ยเดินตามหาแม่จ๋ากันอยู่นะครับเดี๋ยวเราแม่จ๋าอยู่ไหนครับแม่จ๋าไปทำงานอยู่นะครับ นะคนเก่งนะ
แม่จ๋าหาแม่จ๋า
โอ้ครับ เดี๋ยวไปโทรหาแม่จ๋าอีกทีแม่จ๋าอยู่ไหนแล้ว
พ่อแม่จ๋า
แม่จ๋าอยู่ไหนครับน้องพอรออยู่นะครับ
ลูกอุ้ยไม่ร้องนะ
แม่จ๋าครับ น้องพอรออยู่นะครับ โอเคครับแม่จ๋ากำลังมาแล้วนะครับ พอครับ โอเคไหมเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับป้าเอ๋โทรหาให้แล้ว นะ เดี๋ยวแม่จ๋ามากับแบบนี้นะครับนะ
ก็เจ็บอ่ะไหนป้าเอ๋เป่าที่เป่าให้
น้องพอ
เป้าป้าเอ๋เป่าให้
หายหายเปี้ยง เป่าหาย
เพียง
น้องพลอยอย่ากระดุกกระดิกเยอะนะลูก
เปี้ยง อืม
นี่ก็เจ็บนี่
พอเจ็บอันนี้ก็เจ็บ
พอ
ก็เจ็บ
อันนี้
เจ็บ
ไม่อม
ไม่
ไม่ใช่
แล้วนะ
ดูดนิ้ว
ต้องไม่
เป่า
ละ
ดูด
เป่าเป่า
ไม่ดูดนิ้ว
เอาเป๋เป่าฮะ
โอเป่าเป่า
คนเก่งนะครับ
อืม ต้องสอนอันบอกอันบอกให้สอนว่าไม่ให้ดูด
อันนี้คุณหมอฝากไว้ใช่ไหมครับ
โอ้หมอ
นิ้ว อ่า
ไม่ดูดนิ้วแล้ว
ค่ะ
ไม่ดูดนิ้ว
นะถ้าดูด
คุณหมอฝาก
จะได้ไม่
นิ้ว
ไว้ใช่ไหมครับ
เจ็บ
แล้วคุณหมอมาเอาคืนเมื่อไหร่อะครับน่ะ
คุณหมอบอกว่าอะไรครับอันนี้
พ่อจ๋า
ฮะ
ฮะ
ยาของแม่
ของแม่
อะไรอ่ะ ยาของแม
ยาของแม่
่
และอันนี้น้องพอ
แล้วยาของน้องพลอยอยู่ไหนอ่ะ
อันนี้น้องพอคุณหมอฝากไว้ใช่ไหมครับ
โอ้หมอฝาก
หมอฝาก
ฝากไว้ฝากทำไมครับ ฝากให้น้องพอถือไว้ ใช่ไหมไหนชูชูให้ป้าคิดดูสิครับ
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหายเจ็บแล้วก็จะเอาออกลูก หายเจ็บแล้วเอาออก
โอ้
นี่น้องพอ
นี
สู้
เก่ง
เก่
่
น้องพอเก่งโอเค
งจังเลยเก่ง
เออ
รถตำรวจ รถ police
สองสี่หก
อืม หนึ่งสองสี่หก
หนึ่งสองสามสี่
สี่
ทำไมเลขกระโดดขนาดนั้นนะ
ห้า หกเจ็ด
ทำไมเลขกระโดดขนาดนั้นนะ
หนึ่งสองสี่หก
ว้าว
สามแล้วลูก
สี่
สามหนึ่งสอง
สามหายไปไหนลูก
ว้า
สาม
ว ว้าว
นะทรายผลักมา
หนึ่งสองสาม
สาม
ว้าว ว้าวว้าว
หนึ่ง
ว้า
สอง
สอง
ว
สาม
สาม
สี่
ห้า
หนึ่ง
ห้า
หก
สอง
ว้า
เจ็ด
วว้าว
สาม
แปดเก้า
หนึ่งสอง
มีคนนี้
ว้า
สาม
เสียงด้วย
ว รถ police
วีวอ
หนึ่งสองสาม
ว้าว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 มาเร็วรถ police มาเจอกัน อื
สองสาม
ม อื
สาม
หนึ่งสองสาม
ม โอ้ย
มาร้องเพลงกันไหม?